เลี้ยงปลาต้องดูแลทุกขั้นตอนให้อาหาร ทุกวันเมื่อเลี้ยงหอยนี่ไม่ต้องดูแลเยอะอาหารก็ไม่ต้องให้ประหยัดเวลาได้ไปทำอย่างอื่นทำการเกษตรอย่างอื่นออกออเดอร์สูงสุดก็วันละ200 ลูกครับแทบจะทำไม่ทันครับทุกวันเลยครับ
ตอนนั้นอื่นไหมล่ะ อันนี้เปล่า อันจับจับ ไม่เลยอันนั้นห้อยนุยอันนั้นห้อยนุยนี่ห้อยเนย
ไม่มัน
ที่เดือนกับมันจะ
โอ้ยนักเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
เราเฉลี่ยพวงคือได้แล้วใช่ไหม
อันนี้คือพรมจะขายใช่ไหมครับ
ขายเลย
อ๋อเลี้ยงปลาเลยทำประมงเลยลูกเราคุณ นี่เลยขนาด มาทำไมนี่ลูกไม่โอ้ยนี่มันได้ดี กระโดดเพื่อยุดวางลงไม้มาลาว
ไหนหล่ะเราไปซื้อพันธุ์
สัง
โอเคมัดกลับเลย
เยอะนะตัวใหญ่ๆมันจะสวย
นั่นแหละสดๆ
เลย ไอ้ว่าลูกแต่แล้วมันต้องให้กูกินเลยล่ะ
กับฮะ40 ถึง 50
เริ่มต้นนี่คือเราเลี้ยงปลา
ครับ
เลี้ยงปลาประสบปัญหาอะไร
ประสบปัญหาด้านการตลาด
ด้านการตลาด
ด้านการตลาดเป็นที่สำคัญเพราะว่าหนึ่งแล้วก็เรื่องโรคครับกำจัดเวลาเป็นโรครักษายากปลากระพงนี่มีโรคเยอะด้วย
ปัญหาพวกศัตรูที่มาก่อกวนที่มากัดกิน
มีนาคอย่างเดียวครับ
นี่น่า
ศัตรูอื่นไม่มีครับ
แต่หอยนี่ก็คือเรื่องน้ำอย่างเดียว
เรื่องน้ำอย่างเดียวเรื่องน้ำฝนนี่แหละตัวแปรสำคัญ แต่ว่าน้ำจืดจืดมากๆมันก็อยู่ได้แต่เราต้องเขย่าอย่าให้โคลนมันเกาะเพราะมันได้กินแพลงก์ต้นได้
ก็คือหอยนี่เราลดเรื่องค่าอาหารไปเลย
ครับตัดค่าอาหารเป็นศูนย์ไปเลยครับ แต่ว่าหอยนี่มันมีต้นทุนสูงด้านการขนส่ง แต่ละรอบแต่เราสั่งซื้อไปนี่ 1,200 ช่อนี่ค่าต้นทุนการขนส่งนี่นอกจ่ายนอก 10,000 บาท คือเป็นค่าตายตัวทุกปีครับ
แต่ละเที่ยว
แต่ละเที่ยว
แต่ละปีแต่ละรอบเนี่ยเราได้หอยกี่ตันได้
ประมาณทั้งหมดที่ลงไป 2,000 ช่อนี่เราได้ประมาณ8 ตันครับปีที่ผ่านมาปีระหว่าง 64/65 ครับ8 ตัน
8,000 กิโล
ครับ 8,000 กิโล
เทียบระหว่างเลี้ยงปลากระชังกับเลี้ยงหอยกระชังอะไรง่ายกว่า
เลี้ยงหอยให้กว่าครับ เพราะเลี้ยงปลาต้องดูแลทุกขั้นตอนให้อาหาร ทุกวัน ครับ เมื่อเลี้ยงหอยนี่ไม่ต้องดูแลเยอะอาหารก็ไม่ต้องให้ประหยัดเวลาได้ไปทำอย่างอื่นทำการเกษตรอย่างอื่น ครับ
ตลาดแล้วตลาด
การตลาดนี้มันมีแม่ค้า จากเครือข่ายที่เราทำมาทุกๆเครือข่ายหลายๆพื้นที่มันมีแม่ค้าโทรมาสั่งพอถึงช่วงฤดูกาลเขาก็โทรมาสั่งตลอดออกออเดอร์สูงสุดก็วันละ200 ลูกครับ แทบจะทำไม่ทันครับทุกวันเลยครับ